สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ผู้จัดการหนึ่งก็มีโอกาสได้มาถ่ายคลิปนะครับ ให้ชมกันนะครับ เนื่องจากภารกิจเยอะนะครับ กลัวว่า FC ทุกท่านจะคิดถึงนะครับพลายดอยแม่คำแพงนะครับ แล้วก็พลายจอนนี่ น้องสงกรานต์นะครับ เป็นยังไงบ้างครับนะครับ ตอนนี้ที่ศูนย์อนุรักษ์ช้างช้างทองคำนะครับ ก็ อากาศหนาวนะครับ ต้อง จุดไฟนะครับ เพื่อจะให้ความอบอุ่นกับช้างทุกเชือกนะครับ จะเห็นได้ว่าตอนนี้นะครับช้างนะครับทุกเชือกนะครับ ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงนะครับอ้วนท้วนนะครับ สมบูรณ์ดี นะครับ นี่นะครับลมพัดแรงมากนะครับ นะครับ เชือกแรกนี้นะครับก็คือ หลายๆคลิปหลายๆไลฟ์สดนะครับ ก็ เคยบอกไปหลายครั้งนะครับ ชื่อว่าพลายดอยนะครับ อายุประมาณ 40 กว่าๆนะครับ เป็นช้างเพศผู้ช้างงานะครับ มีงาสวยนะครับ รูปร่างนะครับสูงนะครับ2 เมตรกว่าๆนะครับ ลักษณะโครงสร้างนะครับดีนะครับขนหางเนี่ยก็จะเป็นสีขาวเลยนะครับ ไม่น้อยมากที่จะเห็นเส้นสีดำ นะครับ ก็ลักษณะท่าทางดีนะครับ แล้วเป็นช้างที่ ค่อนข้างจะดุนะครับ ถือว่าที่ศูนย์ช้างเนี่ยพลายดอยตัวเนี้ย นะครับดุ มากกว่าช้างเชือกอื่น เวลาตกมันก็นิสัยก้าวร้าวมากกว่าช้างเชือกอื่นนะครับ ก่อนหน้านี้ตกมันได้4 วันนะครับ น้ำมันก็หยุดนะครับ แล้วก็นำมาไว้ที่คอกเดิม นำไปไว้ที่คอกฝั่งนู้นนะครับ ก็ พังคอกไป1คอก นะครับ แล้วก็ แม่กำแพง นะครับ ที่พี่กุ้งนะครับได้ช่วยเหลือแล้วก็ไถ่ชีวิตมาให้กับท่านธนบดีพรหมสุขหลวงปู่ดูแลหลวงปู่ครูบาธรรมมุนีดูแลต่อไปนะครับแม่กำแพงก็อายุ53ปีนะครับเป็นช้างเพศเมียนะครับแต่ไม่มีขนาย นะครับ ตอนนี้นะครับคาดการว่าจะท้องเพราะนมตึงๆแล้วก็จับกันเป็นก้อนนะครับให้ทางควานช้างหลายๆคนมาดูเขาก็บอกว่าท้องนะครับแต่ผู้จัดการหนึ่งก็ยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ต้อง ผ่านการ ตรวจสอบจากสัตวแพทย์นะครับ เชือกตัดไปนะครับเป็น จอนนี่นะครับ พายจอนนี่ช้างสูงใหญ่นะครับ งาสวยงาใหญ่นะครับเป็นช้างลากซุงลากไม้มาก่อนนะครับจากกาญจนบุรี นะครับ แล้วมาอยู่ที่นี่ นะครับอายุ40กว่าปี นะครับสีดอสงกรานต์นะครับเป็นช้างเพศผู้แต่เป็นตระกูลสีดอนะครับอายุ8ขวบ นี่นะครับอายุ8ขวบ เขาจะเรียกว่าสีดอสงกรานต์ ไม่มีงาแต่งาเนี่ยเขาจะเรียกว่าขนาย นะครับขนายนิสัยซนนะครับเพราะว่าอายุยังน้อยนะครับซื้อมาจาก จังหวัดสุรินทร์นี่แหละครับแถวแถววัดป่าอาเจียง นะครับหลวงปู่ก็ไม่อยากให้น้องเนี่ยต้องไปแสดง นะครับ ตลอดชีวิตเลยไถ่ชีวิตมาให้อยู่ที่นี่นะครับ อาหารหลักที่นี่ก็จะเป็นเนี่ยครับที่กองอยู่ก็คือต้นสับปะรด นะครับสลับกับหญ้าเนเปียแล้วมีผลไม้บ้างอย่างเช่นสับปะรดและก็กล้วยให้น้อยครั้งนะครับ นี่ครับ เพราะให้เยอะไม่ได้จะมีผลกับตกมันส่วนเชือกตัวเมียเนี่ยไม่เป็นไร นะครับ
ผู้พังงั้นเนี่ย
นะครับเดี๋ยวก็ขออนุญาตจบคลิปไปก่อนนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับยังไงแล้วก็ ฝากช่องเล็กๆไว้ด้วยนะครับ จะถ่ายทอดนะครับเรื่องราวของช้างและศูนย์อนุรักษ์ช้างช้างทองคำ นะครับในการ และวิถีชีวิตของช้างนะครับที่จังหวัดสุรินทร์ด้วยครับ วันนี้ก็ขอบพระคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมคลิปสั้นๆสวัสดีครับ
ยากำลังลงไม่มีน้ำเลยแห้งเลย
นี่นะหัวหน้านะครับผู้จัดการเบนซ์รองผู้จัดการเบนซ์นะฮะ ก็ ลูกน้องไม่ทำผู้จัดการบอกผมทำได้ครับลูกพี่
นิดหน่อยครับเสร็จแล้วครับ
นนดูเดี๋ยวโยนไม่ถึงนนดูเห็นไหมตรงสระ พอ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  สักบ่ายโมงค่อยลงมา ให้น้ำโอ้เสร็จแล้วเหรอครับ
เสร็จแล้วครับ
เมื่อไหร่จะมีช่องตัวเองครับ
พอแล้วครับ เรารถขึ้นไปไหม
เดี๋ยวไปด้วยเดี๋ยวไปด้วย หิวข้าวแล้ว มาไปด้วยไป